โอ้โห รู้สึกพวกน้องๆนี่นะคะ จะต้องจมน้ำตายอยู่ในใต้ท้องทะเลนี้แน่ๆเลยนะคะ โอ้โห และและเราจะต้องทำไงต่ออุ้ยเรือเอ็นเรือเอ็น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Roblox นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่ใน map Pillow Fight Simulator นะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะก็จะเป็น map มินิเกมนะคะ เกี่ยวกับสงครามปลอกหมอน ซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ อ่า และตอนนี้นะคะรู้สึกว่าตัวเองนี่หัวล้านนะคะ หาซื้อของนะคะเพื่อมาประดับหัวให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่า เมย์นี่นะไม่อยากหัวล้านนะ ดูดิโอ้แล้วก็มีแบบว่าให้เราใส่กางเกงในตัวเดียวด้วยนะคะ โอเค และตอนนี้นะคะ เราก็ มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า และตอนนี้นะคะ เราก็เป็นฝ่ายที่จะต้องฆ่านะคะ นี่ก็คือเจ้าตัวเล็กๆ ตัวพวกนี้นะคะ อย่าทำฉันเลย นี่เอาค้อนทุบเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีค้อนให้กับเรานะคะ เราก็ กดใช้ค้อนนี่นะคะ ทุบทุบให้ตายเลยนะคะ นี่ อ่าโอ้พี่เมย์อย่าทำอะไรผมเลยครับ อย่าทำอะไรผมเลยครับเราเป็นพวกกัน ไม่เชื่อเจ้าตัวเล็กมาดิมาดิมาดิอ้าอย่าทำอะไรฉันเลย โอ้โหโดดกระโดดกระโดดเราก็กระโดดเป็นนี่โอ้โห นี่เจ้าตัวเล็กนี่เออ เจ้าตัวเล็ก แบบว่าร้องขอชีวิตนะคะ เราก็ไม่ยอมนะคะ อันนี้ก็คือเราทำใจนะคะ ในการที่จะต้องฆ่าเพื่อที่ เอาชนะ ดู <laughs> นี่เดินอะเออเอออย่าทำฉันเลยอ๋อเฮ้ยอยู่ไหนอะฆาตกรอยู่ตรงไหนเนี่ย นั่นไงฉันเจอแล้ว โอ้โห โอเค และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทุบเจ้าเด็กพวกนี้ให้หัวแบะเลยโชะนี่เออเอออย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโชะ <laughs> รู้สึกว่าอยู่ในบ้านนี่นะคะ ไม่ปลอดภัยนะคะ เพราะเวลาหนีเนี่ย เป็นอะไรที่แบบหนียากมากอ้าอย่าทำผมเลยครับขอผมอึก่อนเออในที่สุดเราก็ฆ่าตายหมด <laughs> เราก็ชนะนะคะ โอ้โห รู้สึกว่าเรานี่ทุบหัวเด็กนี่มันมากเลย อ่าเต้าเมดูดิเต้าเมหัวล้านอ่ะ เมไม่อยากหัวล้านเลยนะคะ โอเค และตอนนี้นะคะก็ มาดูกันว่าเราเนี่ยจะได้ด่านอะไรนะคะอ่าพวกเราเตรียมพร้อมอยู่เสมอครับ รู้สึกว่าอันนี้นะคะก็คือให้เราเนี่ยนะคะไล่ฆ่าทุกคนให้หมดโดยการใช้หมอกหมอนนี่นะคะ ฟาดเลยนะคะ อันนี้อะโชอะเชอื ตีฉันเหรอ อันนี้เดี๋ยวเรานะคะ ให้พวกนั้นฆ่ากันตายก่อน อ่าเห็นอู้รู้สึกว่าถูกอ่าใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นอ่าที่ทำร้ายฉันโอ้โห รู้สึกว่ามือหนักแฮะโอ้โหตีทีเรานี่กระเด็นเลย นี่เนี่ยโจะอาเชะนี่สงครามปอกหมอน <laughs> เราก็จะใช้จังหวะนี้นะคะ ในการที่แบบว่ารอให้ฆ่ากันเองนะคะ และเราก็นี่เลยช่วยกันตีตีเลยอ้ายรู้สึกว่าเราจะถูกตีแล้วนะอ่าเราไม่ยอมไม่ยอม อ้ายฉันตีซะดีๆเอ้ยโอ้โหน้องใจเย็นใจเย็นมือหนักมากโอ้โหกระเด็น แต่เราก็ชนะนะคะโอ้โห ในที่สุดเราก็ชนะจนได้ อ่าเมื่อกี้นะโอ้โห รู้สึกว่า ตายแบบอนาถมากเลย อ่าและตอนนี้นะคะเดี๋ยวขอดูก่อน อ่านี่ก็จะให้เราเลือกด่านนะคะอันนี้เดี๋ยวเมย์อยากได้วิก้าไม่อยากหัวร้านน่ะรู้สึกว่าเงินตัวเองนี่ไม่พอนะคะ โอ้โห อันนี้ก็จะมีของให้เราเนี่ยนะคะซื้อ เยอะแยะมากมายนะคะให้ประดับแบบว่า บนหัวของเรานี่นะคะมีสีสันนิดนึงนะคะไม่ใช่แบบว่า โรนซ่าแบบนี้นะคะ ซื้ออะไรอยู่เหรอโอ้ อ่าพวกเราเตรียมตัว ตอนนี้เราก็เลือกด่านนะคะและก็รอเวลาที่จะ ไปดูว่าเราเนี่ยจะได้ด่านที่เราเลือกหรือเปล่านะคะอันนี้ อ่าพวกเราเตรียมพร้อมอยู่เสมออยู่แล้วจริงด้วยครั้งนี้แหละฉันจะต้องเอาชนะให้ได้อ่าโอ้โหเธอทำไมเธอเราถึงต้องใส่แต่กางเกงในตัวเดียวเนี่ยก็มันเป็นสงครามปอกหมอนนี่นา จริงด้วยอ่าและตอนนี้นะคะเดี๋ยวก็รอเวลานะคะตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วรู้สึกว่าด่านนี้จะเป็นด่านไททานิกนะคะโอเคเราก็จะต้องแบบว่า หนีรอดจากน้ำนะคะที่พยายามที่จะขึ้นมาบนเรือของเรานะคะอันนี้เราก็ต้องพยายามอยู่ที่สูงที่สุดอ่ะพวกเราต้องหนีออกไปจากตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะจมน้ำตาย โอเค ตอนนี้เราก็วิ่งเลยนะคะหา ทางขึ้นไปอยู่ที่สูงให้ได้นะคะอ้าวแล้วนี่คือยอดสูงสุดหรือเปล่าเนี่ย ใช่หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ ยังมีอีกนะคะงั้นเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปเรื่อยๆเลยละกันโอ้โหแล้วเราจะหาทางออกจากตรงนี้ได้ยังไงรู้สึกว่าเรือ เอ็นแล้วนะคะเออทำไงดีอะหาที่สูงก่อนเราต้องขึ้นไปอือรู้สึกเอียงแล้วนะคะเรือ แล้วที่ แล้วที่สูงอยู่ตรงไหนอะโอ้โหและสร้างด่านให้เรานี่นะหาประตูนะคะหาทางออกให้ได้นะคะอันนี้ไม่งั้นถ้าเกิดเราหาไม่ได้นี่เราจมน้ำตายแน่เลยนะคะ กลายเป็นผีเฝ้าเรือไททานิกเลยนะคะนี้ โอ้โหทำยังไงล่ะเนี่ยหาทางออกไม่เจอ โอ้โหทำยังไงอยู่ตรงไหนอะ รู้สึกว่าเขาทำนี่คล้ายๆกับเขาวงกตเลยนะก็เหมือนกับว่าให้หาทางออกให้ได้นะ รู้สึกเรือเอ็นอะ ตรงไหนอะประตูไหนอะเอาตรงนี้เรามาหรือยัง ใช่ปะ ชวับ อ่าตรงนี้มีทางขึ้นนะคะโอเค แล้วไหนต่อล่ะเนี่ย รู้สึกว่าพวกน้องๆก็กำลังหาทางออกเช่นกันนะคะเฮ้ยเอียงเอียงแล้วเอียงแล้วเอียง แล้วตรงไหนอะ เดี๋ยวลองประตูนี้ดูนะ ชวับ ใช่ปะอ่ะแล้วลองตรงนี้ดูอันนี้เมย์ก็ลองสุ่มมั่วเลยนะคะว่าเว้ยตรงนี้น้ำน้ำน้ำอืดชวับอืดอือหือเฮ้ยไม่ใช่หรอตายแน่จะตายแล้วตายแล้วอืออืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบโอ้โหรู้สึกว่าตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ปะอืออืออือ น้ำท่วมอุ้ย โอ้โหรู้สึกว่าเราจะรอดไหมเนี่ยอือไหนทางขึ้นอีกอะนี่ลงเอาทางขึ้นทางขึ้นอยู่ไหน เอาทำไงอะโอ้โห เราจะตายอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยอ้าว นี่ไงใช่ไหมอ่าโอเคเราก็ออกมาได้แล้วนะคะโอ้โหรู้สึกพวกน้องๆนี่นะคะจะต้องจมน้ำตายอยู่ในใต้ท้องทะเลนี้แน่ๆเลยนะคะโอ้ และและเราจะต้องทำไงต่อเอ้ยเรือเอ็นเรือเอ็นอืดชวัดอือหือรู้สึกว่าจะจมอือ อ่าอันนี้เราก็แบบว่า ดูนะคะว่าเรือเวลาเอ็นเนี่ยนะคะน้ำนี่ก็แบบว่าพยายามล้นนะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วพวกน้องๆไปไหนอะเอาอยู่ใต้ท้องเรืออ้าพวกเราทำไงดีเออตายแล้วอ่านี้เมย์ก็เกาะกล่องได้นะ ในที่สุดเราก็รอดโอ้โหรอดแบบอย่างงงๆ อ่า โอ้มีคนรอดด้วยเหรอเนี่ยทางออกเจอเก่งจังเลยจริงด้วยอะหาทางออกได้ยังไงเนี่ยอ๋อสุ่มมั่วนะ ในที่สุดเมย์ก็ชนะนะคะเดี๋ยวเราก็มาต่อกันเลยดีกว่าว่าเราเนี่ยจะ ได้ด่านอะไรอีกนะคะรู้สึกว่าอันนี้นะคะก็จะเป็นมินิเกมมีให้เราเนี่ยเลือก หลายด่านเลยนะคะอันนี้โอเค อันนี้ก็มาเจอด่านอีกด่านหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะ ไปลองกัน รอเวลาพวกเราเตรียมพร้อมแล้ว และนี่อะไร รู้สึกว่าเมนี่ เห็น หัวร้านแล้วรู้สึกแบบ ไม่ค่อยชอบเลยนะคะเมนี่อยากจะแบบว่ามีวิกนะอ่าแล้ววันนี้นะคะเจ้าแมวน้อยไม่มานะเพราะว่า เมหัวล้านนะคะ <laughs> เจ้าแมวเจ้าแมวน้อยก็ไม่ติดหัวเมนะคะโอเคและตอนนี้นะคะก็คือให้เรานะคะกระโดดนะคะเพื่อหนีตายนะคะอย่าตกน้ำเด็ดขาดเอ้าแล้วเราจะไปยังไงโอ้โหแท่งเล็กขนาดนั้นเออตายแน่ฉันตายแน่ตายแน่ตายแน่ โอ้โหรอดรอดรอดเหลือครึ่งตัว อุ้ยทำไงอะแล้วเข้าไปยังไงล่ะเนี่ย เอ้าเข้าไม่ได้เหรอ
อ้าทำยังไงดีเข้าไม่ได้อะ
โอ้โหรู้สึกว่าเราต้องตาย โอ้โหตายกันหมดนะคะด่านนี้ตายแบบ เข้าไม่ได้งงมากเลยนะคะโอ้โหทุกคนตายหมดอ่าและตอนนี้เราก็รอเวลานะคะ
อ่าเรามาเล่นสงครามปากหมอนกันไหมอ่ะ
อันนี้ก็รอเวลา และตอนนี้นะคะก็สุ่มด่านอีกรอบนึงโอเค
พวกเรา ลุยกันเลยดีกว่าจริงด้วยพวกเรามาลุยกันเลยดีกว่า
โอ้โห อ่าอันนี้นะคะก็รอเวลานะคะโอเค อ่าและอันนี้นะคะก็ให้เรานี่นะคะนอนนะคะโอเค
ถึงเวลาแล้วเรามานับแกะกันเถอะ อ่าแกะเข้าไปหนึ่งตัวเฮ้ยฉันว่าไม่มีแกะนะฉันเห็นก้อนเมฆงั้นเรามานับก้อนเมฆกันเถอะ โอ้โห หนึ่งตัวผ่านไป โอ้โหดูสิ
อันนี้รู้สึกว่าเห็นคนนี่นะคะขยับนะคะก็จะตายนะคะ ใช่ไหมน่าจะใช่นะ อันนี้เราก็ไม่ขยับนะคะ อ่าด่านนี้ให้เรานอนอย่างเดียว โอเคเราก็ผ่านนะคะอ่าด่านเมื่อกี้นี่นะคะคือห้ามขยับเด็ดขาดถ้าเราขยับเมื่อไหร่เราตายนะคะอันนี้ก็คือให้เราอยู่นิ่งๆเอาไว้นะคะโอเคแล้วตอนนี้นะคะก็จะมีผู้ชนะอยู่สามคนนะคะนี่โฉมหน้าคนที่ชนะนะคะโอเค เดี๋ยวเราก็มาเลือกด่านต่อไปกันเลยดีกว่า
อือแล้วจะเจออะไรนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้โห ตื่นเต้นจังเลย
รู้สึกว่าด่านนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าด่านนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย อ่าอันนี้นะคะก็รู้สึกว่าให้เรานี่มีผ้าคลุมด้วยนะโอ้โหแล้วก็มีสีโอเคอันนี้นะคะเราก็ จะมีแบ่งพรรคแบ่งพวกกันนะคะก็คือทีมสีน้ำเงินกับทีมสีแดงนั่นเองก็คือเรานะคะต้องแข่งกันยึดธงนะคะอันนี้
อ่าพวกเราสู้อ่าตีเลยนี่แน่นี่แน่
โอ้โหรู้สึกว่าเราจะถูกตีแฮะโอ้ ใจเย็นใจเย็นเออตกอ่ะ โอ้เมนี่โชคร้ายมากเลยนะคะตกมาตาย มือของน้องๆนะคะแบบว่าตีทีแบบ รุนแรงมากเลยนะคะโอ้โห
อ่าพวกเรายึดกันให้ได้
เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าทีมสีน้ำเงินกับสีแดงอันไหนนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะนะคะ
รู้สึกว่าจะเป็นทีมสีแดงนะจริงด้วยทำยังไงดี
โอ้โหรู้สึกว่าน้องๆของเรานะคะโอ้โห แบบว่าพยายามสุดฤทธิ์เลยนะคะอันนี้ โอเค และตอนนี้นะคะรู้สึกว่าทีมสีแดงเป็นฝ่ายชนะนะ โอ้
โอ้ยไม่ดีเลยอะทำยังไงดีอะ
โอ้เอาไว้ตาหน้าละกันครับ
จริงด้วยเอาไว้ตาหน้าละกัน
ตอนนี้นะคะก็เป็นทีมสีแดงนะคะ เป็นฝ่ายชนะนะคะ โอ้น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เพราะเมย์นี่ ตกมาก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เมย์ก็ยังแบบว่า พยายามที่จะยึดธงให้ได้เป็นของตัวเองนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะคะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
พวกเรามาเล่นสงครามกันเถอะจริงด้วยสงครามปอกหมอนกันเลย